การปกครองขององค์อิมมานูเอลคือการปกครองที่ไม่สิ้นสุดนั่นก็คือเป็นนิจนิรันดร์ วันนี้เราจะดูเกี่ยวกับการปกการปกครองขององค์อิมมานูเอลว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะดูในอิสยาห์บทที่เก้าข้อเจ็ด ถ้าพี่น้องฟังได้จนถึงแค่นี้ให้พี่น้องก็ไปฟังต่อในช่องเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อใน YouTube หรือว่าที่หน้าเฟซผม หรือว่าเข้าไปที่เมนแรก สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ช่วงนี้ <coughs> เราอยู่ในช่วงการครอบครองแบบกษัตริย์ ด้วยการเข้าใจเรื่องคริสต์มาสให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่เก้าข้อหก พี่น้องที่รักครับเราได้เรียนรู้ไป แล้วเกี่ยวกับ ว่าองค์อิมมานูเอลนั้นก็คือผู้เดียวกับที่ปรากฏในอิสยาห์บทที่เก้าข้อหกที่บอกว่า ด้วยว่ามีเด็กชายคนหนึ่ง ประทานมาให้กับเราบุตรชายคนหนึ่งประทานให้เราโอเคและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช ฉะนั้นเรามาดูกันต่อในอิสยาห์บทที่เก้าข้อเจ็ดนั้นบอกว่าการเพิ่มพูนขึ้นของการปกครองและสันติสุขของท่านจะไม่มีสิ้นสุด พี่น้องที่รักครับในพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยพูดถึง ลักษณะของการปกครองที่บอกว่าการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านว่าองค์อิมมานูเอลนั้นโอเคจะมีการปกครองที่เพิ่มพูนขึ้น ครับไม่ได้ลดลงแต่เพิ่มพูนและขยายขึ้น ในฐานะที่พระองค์เป็นองค์สันติราชกษัตริย์ที่ครอบครองโอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปแล้วบอกว่า พี่น้องที่รักเรื่องหนึ่งที่เราจะเป็นต้องรู้คือในปัจจุบันนี้โอเคตามสิ่งที่กล่าวถึงในโรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ปัจจุบันนี้พวกเราซึ่งเป็นคนที่ได้รับ พระคุณอันไพบูลย์และได้รับความชอบธรรมเป็นของขวัญปัจจุบันนี้ โอเคเรากำลังครอบครองในชีวิตพูดง่ายๆคือพระเยซูคริสต์ปัจจุบันนี้กำลังครอบครองผ่านทางเรา โอเคให้เราเข้าใจเรื่องนี้ก็คือการเพิ่มพูนของการปกครองของพระเยซูคริสต์นั้นขึ้นอยู่กับการที่ประชากรของพระเจ้าในปัจจุบันนี้เริ่มต้นเข้าใจและเริ่มครอบครองลงครอบครองผ่านเราต่อไปครับและสันติสุข พี่น้องที่รักการขอบการครอบครองของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นการครอบครองของสันติสุข สันติสุขก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับ สงครามโอเคก็คือเป็นเรื่องของสันติภาพใช่ครับเมื่อพระเยซูคริสต์ ครอบครองนั้นจะเป็นเรื่องของการครอบครองที่ทำให้ใต้หล้าอ่ามีสันติสุขถูกต้องครับซึ่งอันนี้มันตรงกับลักษณะที่ผมบอกไปแล้วว่าองค์สันติราชก็คือกษัตริย์แห่งสันติสุขแล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกับลักษณะที่กล่าวถึงเมคีเซเดกซึ่งเล็งถึงพระเยซูคริสต์ว่าเมคีเซเดกนั้นเป็นกษัตริย์เมืองซาเลมซึ่งแปลว่าเป็นกษัตริย์ แห่งเมืองสันติสุขถูกต้องครับ พี่น้องที่รักครับอันนี้กล่าวถึงในฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสองแล้วต่อไปว่าการปกครองจะไม่มีสิ้นสุดพูดง่ายๆคือการครอบครองของพระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นนิรันดร์ ใช่ครับตอนนี้เรายังเห็นไม่ชัดเจนพระองค์ครอบครองผ่านเราแต่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาการครอบครองนั้นจะเป็นนิจนิรันดร์ดูต่อไป บอกว่าบนพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์อันนี้เป็นคำคู่ขนานโครงคู่ขนานคำว่าบนก็คือเหนือพระที่นั่งก็คือราชอาณาจักรพูดง่ายๆคือการปกครองขององค์อิมมานูเอลกษัตริย์แห่งสันติสุขนั้นโอเคจะครอบครองอยู่บนพระที่นั่งของดาวิด พระองค์เป็นกษัตริย์ของดาวิดแต่ไม่ใช่แค่กษัตริย์ของดาวิดพระองค์ไม่เพียงแค่เป็น เชื้อสายแต่จริงๆแล้วพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระเยซูได้พูดไว้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสี่สิบห้าว่าขนาดกษัตริย์ดาวิดยังเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะเป็นแค่เชื้อสายได้ยังไงใช่ครับพระองค์ไม่ใช่เป็นแค่เชื้อสายแต่จริงๆแล้วพระองค์เองเป็นพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป แล้วบอกว่าเพื่อจะสถาปนาและเชิดชูมันไว้พูดง่ายๆคือ การครอบครองการปกครองขององค์อิมมานูเอลของพระเยซูคริสต์นั้นจะมีไว้เพื่อจะสถาปนาและเชิดชูพระที่นั่งราชอาณาจักรของดาวิดถูกต้องครับแล้วบอกว่าด้วยความยุติธรรมพี่น้องที่รัก เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาครอบครองพระองค์จะครอบครองด้วยความยุติธรรม โอเคจะไม่มีความอยุติธรรมในการครอบครองของพระองค์แล้วบอกว่าครอบครองด้วยความชอบธรรมถูกต้องครับนี่คือข้อที่หกเพราะว่า พี่น้องที่รักคำว่าเมคิเสเดกนั้นก็คือกษัตริย์แห่งความชอบธรรมถูกต้องครับพระเยซูคริสต์เนี่ยโอเคครอบครองด้วยความชอบธรรมเพราะว่า โดยพระองค์เราได้กลายเป็นคนชอบธรรมถูกต้องครับพี่น้องที่รักให้เข้าใจความจริงข้อนี้ว่าพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ครอบครองนั้นจะทั้งยุติธรรมจะทั้งชอบธรรมโอเคเอาล่ะ พี่น้องที่รักต่อไปบอกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์ นิรันดร์นิรันดร์กาลโอเคนี่เป็นลักษณะอีกข้อหนึ่ง อย่างที่ผมบอกแล้วจำได้ไหมที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าพระทรงมัทธิพระบิดานิรันดร์ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงครอบครองตลอดไปพี่น้องจำได้ไหมในดาเนียลบทที่สองข้อสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าที่พูดถึง อ่าฝันน่ะโอเคฝันที่มีรูปเคารพ ของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่บอกว่าหัวเป็นทองคำหลังจากนั้นช่วงคอช่วงไหล่เป็นเงินช่วงท้องเป็นทองสำริด หลังจากนั้นบอกว่าช่วง ขาลงไปเนี่ยโอเคเป็นเหล็ก แล้วก็ตรงเท้าเป็นเหล็กบนดินพี่น้องจำได้ซึ่งเป็นอาณาจักรต่างๆที่ครอบครองโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นบาบิโลน โอเคเอ่อ บาบิโลนแล้วก็มีเดียเปอร์เซียกรีกแล้วก็มาโรมแล้วแต่ในที่สุดเราว่ามีหินก้อนหนึ่งที่ถูกตัดมาไม่ใช่ด้วยมือมนุษย์แล้วก็มาโดน แล้วก็ รูปเคารพนี้พังแล้วกลายเป็น กลายเป็นภูเขาก้อนใหญ่ โอเคซึ่งอันนี้จริงๆก็คือ พระเยซูคริสต์อย่างที่ผมบอกอย่างที่เราเคยเรียนรู้กันว่าพระศิลาซึ่งเป็น หินสะดุดสำหรับคนที่ไม่เชื่อแต่กลายเป็นพระวิหารอันนี้แหละก็คือพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าไม่ได้อ่าไม่ได้มาจากมือมนุษย์ก็คือสิ่งนี้มาจากพระเจ้าถูกต้องครับพี่น้องที่รักครับจงจำไว้ว่าการครอบครองของพระเยซูคริสต์จะมีผลนิรันดรกาลและบอกว่า ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะกระทำการนี้พี่น้องเห็นยังสิ่งที่เรากล่าวถึงการครอบครองที่เรากล่าวถึงผ่านทางพระเยซูคริสต์นั้นจริงๆแล้วมาทาง เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นเดอะซีลเป็นแผนการของพระเจ้าซึ่งสอดคล้องกับ อิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบสี่เขาบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเองก็คือสิ่งนี้จะมาจากพระเจ้า มนุษย์จะปฏิเสธยังไงก็ไม่รู้แต่ถึงเวลาปุ๊บมันจะเกิดขึ้นโอเคพระเจ้าจะทำการนี้ฉะนั้นให้ผมให้ผมสรุปการปกครองหรือการครอบครองขององค์อิมมานูเอลซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งสันติสุขนั้น โอเคเมื่อเมื่อมีการปกครองครอบครองจะมีการเพิ่มพูนขึ้นอย่างเดียวไม่มีทางลดลงและจะเป็นการครอบครองด้วยสันติสุขเพราะอะไรเพราะศัตรูจะถูกจัดการทั้งหมด แล้วก็จะไม่มีที่สิ้นสุดก็คือเป็นการปกครองแบบนิรันดรการในฐานะที่พระองค์เป็นพระบิดานิรันดร์ ฟังนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วไม่ได้หมายถึงพระองค์เป็นพระบิดาแต่เป็นพระเจ้านิรันดร์โอเคแล้วก็อันที่สี่เป็นการครอบครองอยู่บนพื้นฐานของเอ่อเชื้อสายของดาวิดแต่พระองค์เป็นมากกว่านั้นพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงแม้พระองค์เป็นเชื้อสายเมื่อเสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์โอเคแต่จริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้าแล้วก็พระองค์จะครอบครองแบบยุติธรรมครับแล้วพระองค์จะครอบครองแบบชอบธรรมโอเค แล้วก็ในที่สุดแล้วการครอบครองการปกครองของพระองค์นั้นจะมาจากพระเจ้าอย่างที่ผมบอกก็คือหินก้อนนั้นที่ไม่ได้ ไม่ได้มาจากมือมนุษย์แต่ทำให้รูปเคารพทั้งหมดพังและกลายเป็นภูเขาใหญ่นั่นคือพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเราเชื่อในพระองค์นั้นโอเคเมื่อเราเชื่อในพระองค์นั้นเราได้อ่าพระองค์จะเป็นพระวิหารของเราแล้วเราถูกก่อตั้งขึ้น เป็นพระวิหารฝ่ายวิญญาณและที่สำคัญคือ ปัจจุบันนี้เราต้องเริ่มต้นเข้าใจว่า เราผู้ปนผู้เป็นคนที่ได้รับ ความชอบธรรมเป็นของขวัญโอเคเราเพิ่งเป็นคนที่นั่นแหละเราซึ่งคนเป็นคนที่ได้ ได้รับพระคุณเป็นมรดกโอเค เราเนี่ยปกครองในโลกนี้แต่พี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าพี่น้องคือใครในพระเยซูคริสต์และรู้ว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งสิ่งที่เรากล่าวถึงทั้งหมดในฐานะองค์อิมมานูเอลนั้นพระองค์กำลังครอบครองผ่านเรา แล้วอาณาจักรของพระองค์จะขยายใหญ่ขึ้นไม่ใช่เพียงกลับมาแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้โดยการครอบครองผ่านเราก็คือ เมื่อเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคเจอคนผีเข้าขับออกขยายแผ่นดินของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวก ให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัว รักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีครับโอเคภายในสามปีนั้นจะถึงปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งจริงๆก็คือเหลือประมาณสองปีแล้วโอเค เราจะแสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังนะครับไม่ใช่หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่หมายถึงคนที่เป็นคริสเตียนแท้ก็คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่อวตารมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณเป็นหนึ่งในห้าหกแสนคน คนเหล่านี้คือคนที่ได้รับความรอดคนเหล่านี้คือคนที่บาปได้รับการยก พระเจ้าไม่จดจำคนเหล่านี้โดยเฉพาะเมื่อเข้าใจเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการปกครองครอบครองไม่ใช่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาแต่ตั้งแต่เวลานี้พระองค์กำลังครอบครองผ่านเราพระองค์กำลังใช้เราที่จะทำลาย การงานของศัตรูโอเคเช่นเดียวกันกับศัพท์ที่บอกว่า พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของงูแหลกพระเยซูได้อธิบายกับเราแล้วว่า สิทธิอำนาจต่างๆของเราที่เรามีนั้นเหยียบอยู่เหนือเหนือ งูร้ายและแมงป่องไม่มีสิ่งใดทำอันตรายกับเราได้รวมทั้งโรมบทที่สิบหกข้อยี่สิบที่บอกว่าอีกไม่นานโอเค มารจะแหลกลานอยู่ใต้ฝ่าเท้าเพราะปัจจุบันนี้มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราเรียบร้อยในฐานะที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพงพันธุ์ของหญิงหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระองค์กำลังครอบครองผ่านเราให้ผมได้ยินพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักเราก็มีหนึ่งหนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คน แล้วก็มีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีผู้เชื่อหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมี คริสเตียนหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะเริ่มต้นครอบครองโดยคริสต์มาสเราจะเริ่มต้นเข้าใจถึงการครอบครองของพระองค์ที่ทำผ่านเราแล้วรู้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ ในที่สุดแล้วมันจะเร็วกว่านั้นทุกปีเราสามารถทวีคูณฉะนั้นพี่น้องที่รักจงครอบครองจงเข้าใจโอเคจง มีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวก ทำอย่างนี้ ทุกวันโอเคแล้วก็วันไหนไม่ได้ทำก็ให้ให้ให้ทำทางออนไลน์มาเอาที่หน้าเฟซของผมไปก็ได้ไปแปะแล้วก็เจอคนป่วยวางมือรักษาโรคเจอคนผีเข้าในฐานะตัวแทนของพระเยซูคริสต์ขับให้ออกคุณขับออกอยู่แล้วในนามพระเยซูคริสต์โอเคฉะนั้นอย่าลืมพี่น้องที่รักจงทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราเอาล่ะให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ ขอไปหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรผมขอบาทหนึ่งโอเคถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนเนี่ยผมอยากหนุนใจเราที่จะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพร้อมเพย์แล้วก็โอนมาบาทหนึ่ง <laughs> เป็นเพื่อนร่วมงานกันโอเคคนไหนไม่อยากโอนก็ไม่ได้อธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีแล้วก็ พี่น้องคนที่ไหนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยให้ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดโอเคทำเลยนะในนามพระเยซูคริสต์แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานการอธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาที แล้วก็ คนที่ยังไม่เคยดูนะผมอยากให้เราไปดูในเมนแรก ไปดูในคลิปนั้นที่บอกว่า อุบายของมารก็คือการทำให้มนุษย์เนี่ยกลับไปที่ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าแล้วก็ เมื่อคริสเตียนกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆก็คือเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องไปฟังยังไม่จำเป็นต้องเชื่อสิ่งที่ผมพูดแต่เปิดใจแล้วไปดูในเมนแรกแล้วเมื่อคุณเข้าใจแล้วช่วยกันแชร์ไปที่สมาชิกอาจารย์อาจารย์โรงเรียนพระคริสตธรรมเพราะว่าพวกเราเนี่ยรักพระเจ้าแต่ว่าศัตรูของเรามันเจ้าเล่ห์ มันเอาของดีของพระเจ้ามาบิดเบือนอย่าให้เราหลงกลให้เราชนะมันโอเคฉะนั้นอย่าลืมให้เราจำเริญไปด้วยกันอย่าลืมว่าองค์พระเยซูคริสต์องค์อิมมานูเอลนั้นเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองแล้วการครอบครองเริ่มต้นในปัจจุบันผ่านทางเราจงเข้าใจเรื่องนี้ไปถึงที่ไหนทำลายอาณาจักรของมารขยายแผ่นดินของพระเจ้าสร้างสาวกและทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะครับพี่น้องที่รัก ตอนนี้ให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อให้เราหายดี พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ โอเค พูดถึงสิ่งที่ดีเพื่อเรา พระโลหิตของพระเยซูคริสต์รวมทั้งคำพยานทำให้เรามีชัยชนะอยู่เหนือซาตาน ผมเป่าประกาศ ถึงชัยชนะถึงการหายโรคผมเป่าประกาศว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ทุกคนได้รับพระพรถ้าคุณมีปัญหาที่สุขภาพด้านใดเอามือวางหายในนามพระเยซูคริสต์ผมเป่าประกาศว่าถ้าคุณถูกมารรบกวนผมสั่งให้มันออกไปในนามพระเยซูคริสต์ผมประกาศถึงการช่วยเหลือ ผมเป่าประกาศว่าการครอบครองของพระเยซูคริสต์กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วโลกนี้กำลังเป็นแผ่นดินของพระเจ้าผมเป่าประกาศสิ่งนี้พี่น้องที่รักครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกวันเข้ามาฟังสักสิบวันและเห็นตัวเองเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงคริสต์มาส แล้วก็ ถ้าคุณมีเวลาน้อยคุณสามารถใช้สิ่งนี้สำหรับการเฝ้าเดี่ยวคุณสามารถเปิดดูด้วยกันในครอบครัวตรงไหนยากหยุดและอธิบายคุณลองดูครับครอบครัวคุณจะรักพระเจ้าเพราะเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นแล้วก็อย่าลืมพี่น้องที่รักครับ เมื่อคุณดูเนี่ยผมอยากหนุนใจให้คุณเมื่อคุณดูจบเนี่ยไปที่ตรงนี้โอเคไปดูทุกคำสอนในลิงก์เพื่อคุณจะเข้าใจเรื่องอิมมานูเอลมากขึ้นค่อยๆดูจนครบ ถ้าคุณดูแล้วแล้วก็ มีความต้องการที่จะนมัสการพระเจ้าให้ดูที่ลิงก์นี้โอเคไปฟังรวมทั้งเปิดเพลงนมัสการคริสคริสต์มาสรวมพี่น้องที่รักครับทุกอย่างจะพร้อมตอน หกโมงสี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นคำสอนแบบนี้หรือว่าเพลงนมัสการผมอยากหนุนใจให้พี่น้อง มาแล้วก็มาฟังมากลับกลับมาติดพระคำของพระเจ้าโอเคแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เมื่อมีคนเข้ามาฟังเขียนสิ่งต่างๆพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พี่น้องอยากให้ ชุมนุมของเราเนี่ยก็คือเข้าใจว่าผีทีละข้อเนี่ยไปในทิศทางไหน โอเครวมทั้งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางของพระเจ้าให้เราทำพี่น้องที่รักจำไว้ว่าชุมชนของเรานั้นเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อมีไว้เพื่อเราจะสร้างสาวกและทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในเรื่องของเราเอาล่ะผมอวยพรพี่น้องที่จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีทุกประการให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมอิมมานูเอลพระเจ้าอยู่กับคุณเพื่อจัดการกับศัตรูเพื่อชีวิตของคุณจะถูกยกชูขึ้นและกลายเป็นพระวิหารที่เต็มไปด้วยสิ่งดีในช่วงคริสต์มาสนี้ไม่ว่าคุณขาดแคลนอะไรรวมทั้งเงินที่ต้องการที่จะมีเพื่อจะซื้อของขวัญเพื่อเป็นพระพรพระเจ้าได้จัดเตรียมเรียบร้อยผมเป่าประกาศและปลดปล่อยสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ฮาเลลูยา